ความรู้คู่ความดี ICT สู่สากล บนรากฐานความเป็นไทย จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และสอดรับกับนโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 เป็นหน่วยงานภาครัฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่ในการกำกับดูแล ส่งเสริมสนับสนุน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษาในสังกัด รวม 146 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอบางปลาม้า และอำเภอศรีประจัน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 1,572 คน ทำหน้าที่พัฒนานักเรียนที่มีความแตกต่างทางด้านครอบครัว เศรษฐกิจ สังคม และโอกาสทางด้านการศึกษาไม่เท่าเทียมกัน จำนวน 24,037 คน ให้เติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 ภายใต้การบริหารงานของนายอนุสรณ์ฟูเจริญ เน้นบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยมีวิสัยทัศน์ว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 เป็นองค์กรชั้นนำ ส่งเสริม สนับสนุน และจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน และมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ภายในปี 2555 โดยมีเป้าประสงค์ 3 ประการได้แก่ ประชากรวัยเรียนทุกคนได้เข้าเรียนจนจบหลักสูตร สถานศึกษาทุกแห่งมีคุณภาพได้มาตรฐาน สถานศึกษาและทุกกลุ่มในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีความเป็นเลิศอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง จากการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติและการพัฒนางานมาโดยตลอด โดยความร่วมมือของทุกฝ่ายทำให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ดังประจักษ์เป็นผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ อาทิเช่น การพัฒนา iOffice สำนักงานไร้เอกสาร ปฏิบัติงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต 100% ซึ่งนับว่าเป็นหน่วยงานแนวหน้าที่นำระบบ ICT มาใช้ในการบริหารจัดการและติดต่อสื่อสาร โดยสร้างระบบบันทึกเสนอและวินิจฉัยสั่งการ รวมถึงการปฏิบัติงานต่างๆ ด้วยระบบ iOffice เพื่อรับส่งหนังสือราชการ ระหว่างเขตพื้นที่การศึกษากับสถานศึกษา เป็นผลให้เกิดความรวดเร็วในการปฏิบัติงาน ประหยัดเวลาและทรัพยากร และเพิ่มมูลค่าทรัพยากรที่มีอยู่ ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างแท้จริง ปัจจุบัน ระบบ iOffice สามารถปฏิบัติงานได้อย่างครอบคลุม สมบูรณ์แบบ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างหลากหลาย ต่อทางราชการ ทั้งในด้านผู้ปฏิบัติงาน และสถานศึกษา ที่สามารถปฏิบัติงานได้ทุกสถานที่ ทุกเวลา โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้พรมแดน โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 ได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2554 เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด สถานศึกษาที่มีครูไม่ครบชั้น สถานศึกษาที่ขาดครูวิชาเอก และสถานศึกษาที่ขาดสื่อการเรียนการสอน สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่งรวมถึงโรงเรียนเอกชน พร้อมใจกันเข้าร่วมโครงการ การดำเนินตามโครงการดังกล่าว จัดทำใน 3 รูปแบบ คือ รูปแบบ DLTV โดยจัดการเรียนการสอน พร้อมกับโรงเรียนวังไกลกังวลที่หัวหิน รูปแบบ DVD การนำแผ่น DVD ที่บันทึกข้อมูล การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวังไกลกังวล มาใช้จัดการเรียนการสอน รูปแบบ e-learning การจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นสื่อ e-DLTV ของโรงเรียนวังไกลกังวล และสื่ออื่นๆ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ครูและนักเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้จากเว็บไซต์ ที่จัดทำไว้เฉพาะด้วยวิธีการดังกล่าว ส่งผลให้การทดสอบระดับชาติที่ผ่านมา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาครวมเพิ่มขึ้น ทั้งยังทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้อย่างกว้างขวาง นำไปสู่การศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยได้ดำเนินการจัดขึ้นในปีพุทธศักราช 2552 เป็นแหล่งรวบรวมผลงานทางวิชาการ นวัตกรรม เอกสารทางวิชาการ รวมถึงเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้บริการสืบค้นข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ สื่อสารข้อมูลข่าวสารบนอินเทอร์เน็ต และเว็บไซต์ และให้คำปรึกษาการทำผลงานทางวิชาการเพื่อมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ นับเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งเดียวในประเทศไทยที่ใหญ่และมีมาตรฐานมากที่สุดแห่งหนึ่ง อันเกิดจากแรงสนับสนุนและการส่งเสริมของนายอนุสรณ์ฟูเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1ประกอบกับความเข้มแข็งในการบริหารจัดการของนางสาวไพเราะพุ่มมั่น ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญทำให้ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ พัฒนาระบบการให้บริการ การสืบค้น และจัดเก็บเอกสารที่มีความสมบูรณ์แบบ ตอบสนองความต้องการของผู้ที่ใช้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบัน ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ รวบรวมผลงานทางวิชาการ และนวัตกรรมให้สืบค้นมากกว่า 6,000 รายการ เปิดให้บริการทุกวันเวลาราชการ และวันเสาร์ที่ 2 และ 3 ของเดือน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นอกจากนี้ยังให้บริการให้ความรู้และคำปรึกษาในด้านการเขียนผลงานทางวิชาการ โดยการจัดกิจกรรมประชุมสัมมนา จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และจัดตั้งเครือข่ายรวมพลังสร้างความเข้มแข็งด้านวิชาการ ปัจจุบัน ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง ในวงการศึกษาทั่วประเทศ มีข้าราชการและหน่วยงานทางการศึกษา ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด เข้าใช้บริการและศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก ทุกความสำเร็จเกิดจากพลังแห่งความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกฝ่ายที่ช่วยกันขับเคลื่อนนโยบาย สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1ก้าวสู่ความเป็นเลิศ และเป็นองค์กรชั้นนำทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน พร้อมให้บริการทางการศึกษาเพื่อมุ่งการพัฒนาเยาวชน อันเป็นกำลังสำคัญของชาติ ให้เติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และดำเนินชีวิตได้อย่าง ความรู้